สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านเลยนะคะพบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะดูนะคะแม่แม่ลูกสาวแม่แม่เป็นอะไรนะคะทำไมนะเป็นอะไร รถสับปะรดมานะคะแม่แม่อู้อยู่ไม่เป็นแล้วโอ้โหอยู่ไม่เป็นแล้วนะคะแม่แม่อู้ <laughs> ดีใจดีใจดีใจอยู่ไม่เป็นนะคะโอ้ ไหนขอบคุณค่าเร็วๆไหนรถรถมาพี่ดาวค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่มานพมากๆเลยนะคะที่ได้ให้คะแนนนะคะไว้ซื้อต้นสับปะรดนะคะให้กับลูกสาวคนสวยนะคะให้กับพังพี่ดาวนะคะแล้วก็พังพี่ดาวก็จะได้ให้แบ่งให้กับพังสีนวลได้ทานด้วยนะคะแม่ๆโอ้ยดูนะคะแม่ๆรถเขายังไม่จอดเลยค่ะ ดูค่ะแม่ๆโอ้ตื่นเต้นมากสับปะรดเราหมดพอดีนะคะแม่ๆวันนี้นะคะโอ้ ไหนขอบคุณค่าก่อนเร็วๆไหนขอบคุณค่ายังไงก็กราบขอบพระคุณพี่มานพนะคะก็ขอให้พี่มานพนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้โชคใหญ่ก้อนโตกลับมานะคะ ก็รถสับปะรด <laughs> โอ้ ดูนะคะแม่แม่วันนี้ลูกสาวแม่แม่มาลงสับปะรดเองเลยโอ้ยจะเป็น อาการแบบไหนนะคะแม่แม่ วันนี้สับปะรดเรามาถึง ช่วงแบบ ดึกนิดนึงนะคะแม่แม่ช่วงมืดๆนะคะ โอ้โห ดูเราแม่แม่จะช่วย จะช่วยลงสับปะรดนะคะ
เอารถสิบ่ได้เอาออกติ ปุ่นไปจอดน้ำข่อยอยู่ปุ่น
โอ้ตอนนี้รถรถกำลังจะเริ่มแล้วนะคะเริ่มถอยถอยถอยนะคะแม่แม่ เราจะเอาไว้ใต้ร่มไผ่นะคะ โอ้ดูนะคะแม่แม่ดูลูกสาวแม่แม่โอ้ ดินทราย โอ้ยดูนะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ยไม่ไหวนะคะแม่แม่ไม่ไหว โอ้ ดูนะ ชิมก่อนเลย <laughs> อดใจไม่ไหวนะคะแม่แม่หยิบเลย โอ้ยพี่ดาวบอกจะได้กินก็ไม่ได้กินนะคะโอ้เก็บเก็บเก็บนะคะแม่แม่เก็บนะคะเก็บตัวหล่นนะคะรถจอดแล้วนะคะแม่แม่รถจอดแล้ว
ตัวเนี้ยนี่แล้วกันน้ำคนกันมาพี่
โอ้ดูค่ะแม่แม่ช่วยลงน้องน้ำบอกแล้วถ้าพี่ดาวอยู่บ้านจะช่วยลงต้นสับปะรดนะคะนี่ <laughs> ช่วยลงต้นสับปะรดเลยบอกช้าช้านะคะบอกว่า ควานโจ้น่ะช้า เอาลงกินเองเลยนะคะแม่แม่ ต้นสับปะรดนะคะโอ้ดูนะคะแม่แม่สดๆเลย เอาลงให้ทานลงเอาลงกินเองด้วยนะคะแม่แม่พี่ดาวบอกวันนี้ช่วยช่วยลงนะคะช่วยลงต้นสับปะรดนะคะ
เอาน้ำ น้ำต่อแล้ว
<laughs> คนขับรถกลัวลูกสาวแม่แม่น่ะโอ้ยลูกสาวแม่แม่นะคะน่ารักนะคะ <laughs> โอ้ยพี่ดาวไม่ต้องช่วยเขาลง
อันนี้แม่น้ำแม่
พี่ดาวดูนะคะแม่แม่โอ้ยช่วยเขาลงต้นสับปะรดนะคะ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเขาลงเอง อันนี้ก็จะมีนะคะแม่แม่ <laughs> คนโจ้ควานสมหวังควานสมหวังนี่เอาเอาไปลงบาทอยู่เต
ครับหมองเก้านั่นละ
เอามองเก้ามองเก้า
คนคนมีไฟอยู่ ไฟบ่มีไฟบ่มีแต่
โอ้ตอนนี้ก็ควานโต้งนะคะแม่แม่มีควานโต้งควานสมหวังน้องทีมแล้วก็ควานโจ้นะคะลงช่วยกันแล้วก็ จะไปลงที่บ้านของควานสมหวังอีกนะคะแม่แม่ ตอนนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ โชเฟอร์โชเฟอร์รถนี้ใจดีมาก <laughs> พาไปลงที่ไหนลงได้หมดนะคะ โอ้ยควานควาน นี่นะคะ อันนี้ลงช่วยอีกไหมนี่ดูนะคะแม่แม่ ลงช่วยลงสับปะรดช่วยนะคะส่วนข้างหลังก็คนขับรถนะคะทานข้าวนะคะ แล้วก็มีแม่ควานของควานโต้งแล้วก็แม่ควานของควานสมหวังนะคะข้างหลังของเรานั่งกินข้าวกับน้องช้างเลยนะคะแม่แม่โอ้ นั่งกินข้าว นั่งกินข้าวกับพี่ดาวเลยนะคะ โอ้ดูนะคะแม่แม่ยังอีกยังอีกยังจะลงช่วยเขาอีกดูดูค่ะดูดูดูมือดูมือโอ้ยพี่ดาว ดูนะคะแม่แม่เอามือมือมือมีลอดไปอีกมีขออีกนะคะ โอ้ย <laughs> มีขออีกพี่ดาวไม่ต้องไปช่วยเขาลงเอง ดูนะคะแม่แม่อาจจะมืดมืดนิดนึงนะคะเพราะว่ารถรถเพิ่งมาถึงนะคะ ดูดูพี่ดาว <laughs> ดูดูค่ะแม่แม่ยังช่วยอีกยังยังอีกโอ้ ได้นิดนึงก็ยังดี พี่ดาว ดูดูนะคะแม่แม่ดูมือดูมือดูมือ ดูมือโอ้โอ้จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ <laughs> ดูค่ะ ดูความสามารถนะคะอ้าวเอาจนได้นะคะแม่แม่ความสามารถเอาจนได้เลย คุณนาย แม่ไม่คือไม่ได้ไม่ยอมนะคะแม่แม่ดูดูดึงดึงลงมานะคะ ดึงลงมา ดังยังอีกยังอีก ยังจะช่วยอีกดูค่ะ ดูดูเล่นดูเล่น <laughs> นี่นะคะ ถ้า ถ้ารถลงสับปะรดนะมาเจอพี่ดาจะแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ ขออย่างเดียวนะคะ ขออย่างเดียว โอ้ อันนี้ให้กินกินให้กำลังใจนะคะแม่แม่กินให้กำลังใจควานช้าง ดูค่ะ พี่ดาวข้างล่างอ่ะกินด้วยดูนะคะ ดูนะคะแม่แม่ ยังอีกยังอีกยังช่วยช่วยอีกนะคะแม่แม่ยังช่วยอีก ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยดูนะคะแม่แม่ดูค่ะอ่ะอ่ะอ่ะมันหมดแล้วพี่ดาวเอาไว้ให้สีนวลด้วย แค่นั้นแหละ นี่เราก็มี มีลาบวัวนะคะแม่แม่ลาบวัวให้กับ คนขับรถพอดี เพราะว่ามามาถึงค่ำนะคะมากินข้าวอยู่บ้านตลาดนะคะ มาทานข้าวที่บ้านพี่ดาว <laughs> นี่นะคะ เตียงเตียงที่ เตียงเอาไว้ต้อนรับแม่แม่นี่เตียงต้องซ่อมก่อนนะคะแม่แม่อันนี้ก็ได้มารับแขกเหมือนกันนะคะ โอ้นั่งกินข้าวนะคะแม่แม่นี่ นั่งกินข้าวนะคะ พร้อมกับลูกสาวแม่แม่เลยค่ะ <laughs> บรรยากาศลมเย็นดีด้วยนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้ก็ จะเอาไปลงที่บ้านสีนวลต่อนะคะแม่แม่ นี่นะคะ ไหนพี่ดาว โอ้ดูกินนะคะแม่แม่โอ้ดูค่ะทั้งมือทั้งปากนะคะโอ้โห แซ่บหลายค่ะเพราะว่าต้นสับปะรดนี้คือสดๆใหม่ๆเลยนะคะแม่แม่ดูทำดูทำ โอ้ ดูค่ะกลัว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 ไม่ได้กินอีก <laughs> เพราะว่าเราจะแบ่งไปไว้ให้สีนวลด้วยนะคะแม่แม่ก็จะไปลงที่บ้านสีนวล อีกด้วยนะคะ โอ้สวัสดีค่ะดูค่ะ <laughs> เสียงไม่ได้โอ้โอ้ คอคอ พอละพอละดูนะคะแม่แม่ใครใครก็สั่งได้หมดนะคะ <laughs> นี่สั่งดีไม่ให้นะคะแม่แม่หาหาเองเลย ในข้อโอ้โอ้โอ้
เอาเดี๋ยว
เออนะคะ ความน่ารักของพี่ดาวความขี้อ้อนนะคะ ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่มานพอีกครั้งนะคะ ที่รักและเมตตาลูกสาวนะคะ มาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ลูกๆก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้ลูกๆนะคะ ได้ แบ่งปันนะคะ ความสุขนะคะ ให้กับน้องช้างต่ออีกนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ